ZEN 2010 จากสวนโมกข์สู่หมู่บ้านพลัม
ผมมานั่งที่สวนโมกข์นี่คิดถึงบรรยากาศ ฝนพรำๆอย่างนี้ครับเพราะว่าที่สวนโมกข์ไชยาสุราษฎร์ธานีนั้น ฝนจะตกอย่างนี้เป็นระยะระยะ และวันหนึ่งที่ผมมานั่งรอท่านพุทธทาส เพื่อที่จะขอสนทนาธรรมกับท่านบรรยากาศเป็นอย่างนี้แหละครับ วันนี้อาจจะมีเพียงรูปปั้นของท่าน มีความทรงจำของท่านมีบรรยากาศเก่าๆที่ยัง ไม่แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่ครับ แต่ความรู้สึกของผมวันนี้คือว่าผมกลับมา เพื่อที่จะแสวงหาความสว่าง เพื่อจะแสวงหา โอกาสที่จะได้อธิบายถึงความหลุดพ้นสิ่งที่ท่านสอนให้เรา รู้จักอยู่กับปัจจุบัน ไม่คิดอดีตไม่คิดอนาคต ให้รู้ว่าความอนิจจัง อนัตตา ตัวเราไม่ใช่เรา สิ่งที่ท่านพูดจนกลายเป็นประโยคทองก็คือว่าตัวกูของกูต้องไม่มี วันนี้จะมาย้อน ดูถึง สวนโมกข์ทุกจุดที่มีความหมายที่ท่านพุทธทาสสร้างขึ้นมาเพื่อให้มีการตอกย้ำถึงความหมายแก่นสารของพุทธศาสนา ทั้งที่เห็นปั๊บเข้าใจเลย ทั้งที่เป็นปริศนาธรรมที่เราต้องใช้ความเข้าใจความลึกซึ้ง และความง่าย ที่จะตีความให้รู้ว่านี่แหละ คือหัวใจของคำสั่งสอนที่ถ้าเรานำมาปฏิบัติในชีวิตจริงแล้วก็ จะเย็นจะสงบ และจะหลุดพ้นได้ ทั้งหมดอยู่ที่ตัวเราเองครับ วันนี้ กลับมาย้อนดูชีวิตของท่านพุทธทาส ท่านมรณภาพไปเมื่อ 2536 ย่างเข้าปีที่ 17 แต่อย่างที่ท่านประกาศเอาไว้ครับว่า ท่านพุทธทาสไม่เคยตาย เหมือนกับที่ท่านพระพุทธเจ้า ได้เคยประกาศเอาไว้ว่าสิ่งที่หลงเหลือไม่ใช่ตัว พระองค์ท่านเองแต่คำสั่งสอนทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น สิ่งที่พุทธทาสสอนเราไว้ทุกวันนี้ยังมีอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์อยู่ที่เราจะนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ ต่อชีวิตประจำวันให้มีความหมายที่แท้จริงอย่างไร ฉะนั้นวันนี้ผมพาท่านย้อนไปดูชีวิต จุดเกิดของท่าน การเติบโตของท่านความคิดความอ่านของท่านวิธีการสั่งสอนของท่าน ไปจนถึงทุกจุดทุกบริเวณในสวนโมกข์ที่มีความหมายอย่างยิ่งครับ
สวนโมกขพลารามเรียกสั้นๆว่าสวนโมก เช้าวันนี้ผมโชคดี ที่สวนโมกมีพิธีตักบาตรสาธิต ความร่มรื่นณลานหินโค้ง ผู้คนชาวสุราษฎร์ธานีมาจากทุกสารทิศ เป็นพิธีที่ท่านพุทธทาสรื้อฟื้นขึ้นจากสมัยพุทธกาลเน้นความเรียบง่าย สมกับคำว่า กินข้าวจานแมว อาบน้ำในคู เป็นอยู่อย่างทาสมุ่งมาดความว่าง สวนโมกข์แห่งนี้ผ่านไปแล้ว 51 ปี ก็ยังเป็นสวนป่าเป็นกำลังแห่งความหลุดพ้นจากทุกข์ของใครหลายๆคน
สวนโมกแท้จริงในความหมายธรรมะแท้จริงอยู่ในจิตที่เกลี้ยงที่ถ้าดูออกมาภายนอกมันก็พูดอย่างที่พูดนะคนชนิดนี้ไปนั่งที่ในสวนไหนป่าไหน ป่านั่นก็จะกลายเป็นป่าโมกหรือสวนนั่นจะกลายเป็นสวนโมกข์แล้วก็ออกมาถึงชั้นนอกสุดก็คืออยู่ที่นี่ไงอยู่ที่หมู่ที่2ตำบลละเม็ดอำเภอไชยามีคนพยายามมากนะเขาจะสร้างสวนโมกข์กันที่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้เขาก็พูดแล้วเขาก็พยายามมันเป็นเรื่องงมงายเป็นเรื่องโง่เง่าที่สุด ถ้าจะไปสร้างสวนโมกข์ที่ไหน ไม่สร้างในจิตใจก็มันก็เป็นเรื่องโง่เง่างมงาย
ทำให้ผมนึกย้อนไปถึงเมื่อ103 ปีก่อนที่บ้านหลังเล็กๆในภูมิเรียง
ผมมานั่งอยู่จุดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์สำหรับศาสนาพุทธของไทยทีเดียวครับที่อำเภอภูมิเรียงจังหวัดสุราษฎร์ธานีแห่งนี้ เมื่อ103 ปีก่อนพ.ศ. 2449 เด็กชายเงื่อมพาณิชย์เกิดที่นี่ครับ บ้านหลังนี้ ยังมีป้ายทุกวันนี้ที่เขียนบ้านเกิดเดิมท่านพุทธทาสยังมีแผ่นฝากระดานโบราณตั้งแต่ยุคนั้นมีให้เห็น และบ้านหลังนี้ที่ผมนั่งอยู่นี้ตรงกันข้ามกันครับ เป็นร้านค้าที่คุณพ่อ ของเด็กชายเงื่อม เปิดเป็นธุรกิจและเด็กชายเงื่อมกับน้องชาย ธรรมธาตุก็ ช่วยกันทำธุรกิจคุณพ่อ 20 ปีให้หลัง จุดนี้คือจุดความผันเปลี่ยนของประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญเด็กชายเงื่อมไปบวช เป็นอินทปัญโย 2469 และนั่นเป็นจุดเริ่มต้น ของ การก่อเกิดของสวนโมกข์ 2476 ท่านมีชื่อว่าพุทธทาส เป็นทาสของพระพุทธเจ้าวันนี้ผมมาที่นี่เพื่อจะย้อนรอย ชีวิตของท่านพุทธทาสภาพที่เห็นคนที่รู้จัก และมาดูบ้านเกิดและที่นอนครั้งแรกของท่านพุทธทาสคนที่เคยรู้จักท่านเล่าให้ฟังว่าอย่างไรบ้าง น่าตื่นตาตื่นใจอย่างยิ่งครับ
ท่านพุทธทาสเดิมชื่อเงื่อมพาณิชย์ บิดาเป็นชาวจีนฮกเกี้ยน อพยพมาอยู่ที่ชัยยา ส่วนมารดาเป็นชาวสุราษฎร์ธานี เกิดเมื่อ 27 พฤษภาคม 2449 103 ปีก่อน ผมมาย้อนรอยมาที่ชัยยามาที่บ้านเกิดวัดที่บวชกับท่านจ้อยหรือพระครูใบดีกามนเทียนมันทิโรลูกศิษย์ก้นกุฏิที่ติดตามท่านพุทธทาสกว่า 22 ปีเป็นพระรูปสุดท้ายที่ท่านพุทธทาสบวชให้ ได้ย้อนวันวานของท่านพุทธทาสให้เราฟัง ในยามฝนตกพรำๆบรรยากาศไม่ต่างอะไรกับเมื่อ 103 ปีก่อน
ตอนที่ท่านเกิดเป็นเด็กเนี่ยท่านก็คือเด็กธรรมดาของภูมิเรียงของสุราษฎร์เนี่ยชัยยานี่นะไม่ได้มีความคิดว่าจะต้องบวชเรียนถึงขนาดนี้เลย
ตอนแรกไม่ได้คิดนะหมายว่าไม่ได้คิด
ครับ
ก็เหมือนพระทั่วไปอ่ะคงไม่ได้คิดที่จะ เข้ามากอบกู้พระศาสนาหรืออะไรระดับหนึ่งอ่ะ
ครับ
ความคิด ว่าพรรษาที่3ที่4มันเริ่มมีจุดประกายการไปเรียนรู้ในระบบพระศาสนาเข้าในระบบของบาลียิ่งขึ้นอะไรอาจจะมองเห็นในการแปลได้อะไรเนี่ยมันอาจจะมี กำลังที่จะ ผลักดันตัวเองหนึ่งแล้วก็กำลังที่จะทำให้มองเห็นว่าศาสนาหรือพุทธศาสนาเริ่มแบบคล้ายๆขาดหลัก
ท่านพุทธทาสบอกว่าไปเรียนกรุงเทพแล้วเนี่ยมันไม่ได้อย่างที่ต้องการ
นั่นไง นั่นไงแน่นอนนั่นมุม คือท่านเห็น ที่ตั้งไว้ในความรู้สึกจากของกรุงเทพกับจิตใจท่านน่ะมันเหมือนลบล้างกัน ท่านเลยบอกว่ามันไม่ใช่แล้ว ท่านเลยก็ต้องมาสวนโมกข์เก่าไงมาหาสิ่งที่ท่านมีอุดมคติอยู่หรือความรู้สึกที่ว่า
ครับ
ศาสนาควรจะมีหลักอะไร
ครับ
นะ
ท่านต้องการจะใช้ชีวิตแบบพระพุทธเจ้าแบบเรียบง่าย
แน่นอนแน่นอนเรียบง่ายฮะใช่ปฏิบัติจริง
และปฏิบัติจริง ท่านไปกรุงเทพด้วยเหตุผลอะไรเพราะท่านโตเรียนที่นี่แล้วอยู่ดีๆเนี่ย
ในพรรษาที่ 3
ไปเรียนกรุงเทพ
อาเสียงอาบอกว่าควรจะให้ไปส่งเสริมตอนประเรียนตอนนักธรรมสองเขาเรียกนักธรรมโทเสร็จแล้วก็จะไป
ครับ ครับ
ให้ไปเรียนเหมือนให้ไปเรียนอย่างน้อยอะถ้าศึกก็ศึกมาให้มีความรู้ขึ้นหน่อยจะได้เป็น พระที่ มีความรู้นิดนึงได้ผ่านเห็นโลกมากมายอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับ ครับ
ทำไปทำมาก็ไปพรรษาสองนะท่านบอกไปพรรษาสองเสร็จแล้วกลับมาเฮ้ยมันเป็น2 เดือนเอง3 เดือนมันไม่ได้แล้วมันไม่ใช่แล้วอะ
ครับ
วาดวิมานไว้ว่ากรุงเทพจะเป็นสวรรค์แห่งการศึกษาเป็นของพระที่มีแต่พระอรหันต์มากมายมีการเรียนรู้ปท9สูงความแต่มันไม่ใช่ท่านบอกว่ามันไม่ใช่
แต่ความจริงตอนที่ท่านกลับมาเนี่ยจากกรุงเทพเนี่ยมีอยู่ช่วงหนึ่งท่านกะจะสึกแล้วไม่ใช่เหรอ
แน่นอนสองครั้งนู่นพรรษา
สองครั้งเลยเหรอ
ไม่ครั้งเดียว
ครับ
พรรษาหนึ่งก็โอเคก็สึกปันทึกไปเรียนกรุงเทพกลับไปดูก่อนอย่าเพิ่งนะพรรษาหนึ่งก็ขอสอนนักธรรมก่อนก็สอนเขานักธรรมตีผ่านหมดภาษาสองภาษาสองบอกว่านักไปเรียนต่างประเทศยกสูงหน่อยนะ
อืม ครับ ครับ ครับ
ไปเสร็จปุ๊บเอาก็ไป
อืม
กลับมามันอยู่ไม่ได้นี่
อืม
ทำไปมาก็จะมาสึกพรรษาสามจะมาสึก
ครับจะสึกอยู่แล้วเพื่อมาช่วยคุณพ่อจะมาทำไม
อีก7 วัน ไอ้คุณพ่อตายแล้วช่วยคุณแม่สิช่วยคุณแม่เพราะว่าตอนนั้นคุณพ่อตายตั้งแต่ท่านม.3
อ๋อใช่ครับ
อยู่แล้ว
ครับ
เสร็จปุ๊บก็จะสึกก็อีก7วันมันเข้าพรรษาเขา
อ่า
มีผู้ใหญ่ทักท้วงไว้ว่าไม่ได้
อืม
สึกก่อนเข้าพรรษานี่มันไม่ได้แน่มันเหมือนกับว่าเราจะไม่สุขอะไรเรา
ครับ
โบราณจะไม่สุขหรือจะไม่สมบูรณ์แบบ
ครับ ครับ
อยู่พรรษาสามก็ได้นะเข้าใจใช่ไหม
อืมครับ
อยู่พรรษาสามไง
ครับ
ก็เรียนนักธรรมเอกต่อ
อืม
เป็นอย่างนั้นแล้วก็จบนักธรรมเอกปุ๊บก็เลยผลักดันว่า
ครับ
บอกว่าไปเรียนรู้ใหม่มาเพิ่มเติมมา สนุกเริ่มมีการเรียนรู้เริ่ม
อืมฮึ
มีพิมพ์ดีดขึ้นเริ่มมี
ครับ
การเขียนงานเขียนอะไรเริ่มมีแบบมีการศึกษาชัดเจนขึ้นอีกหน่อยอ่ะภาษาหนึ่งภาษาสองยังธรรมดา
ครับ อืม
ทำหนังสือแผ่นพับบ้างอะไรบ้างเขียนบ้างออกบ้างตามเรื่องไปแต่หลังนี้ภาษาสามนี้เริ่มมีแบบมันน่าจะเขาเห็นความแตกต่างของเทพมาแล้วนี่เรามีส่วนผลักดันได้นี่ศาสนาคงคิดอย่างนั้นประมาณ
ครับ ครับ อืม ชักสนุก
ถ้าชักสนุกนะใช่
อืมอืม
ก็เลย บอกไปครั้งไหมอ้าวไปเลยก็เรียนจริงๆเลยไง
ครับ
วัดปทุมคงคา
ที่ลองวาดภาพดูสมมติว่าท่านพุทธทาสสึกจริงตอนนั้นเนี่ยเราก็จะไม่
ไม่แน่ ไม่มีสวนโมกข์เลย
มีสวนโมก
ไม่มีสวนโมกสองครั้งท่านบอกเกือบสองครั้งแล้วพรรษาหนึ่งกับพรรษาสองต้นๆเกือบจะไม่มีสวนโมกข์แล้ว
ใช่ แล้วหลวงพี่จ้อยทราบไหมว่าข้างๆบ้านอาจจะเตรียมที่จะให้ลูกสาวแล้วด้วยซ้ำไป
ไม่แน่
ไม่แน่
เพราะท่านรับผิดชอบสูงท่านมีความรับผิดชอบสูงมาก
ครับ
ท่านบอกว่าเราไม่เก่งแต่เราทำจริง
Happiness is here and now. I have dropped my worries.
หลังจากท่านมหาเงื่อมอินทปัญโยหรือท่านพุทธทาสเรียนไม่จบปริญญาสี่ ด้วยเหตุผลที่ท่านบอกว่า ความคิดไม่เหมือนครู ไม่ได้หมายความว่าท่านจะถูกไปทั้งหมด ท่านพุทธทาสจึงย้ายกลับ จากกรุงเทพ เข้ามาอยู่วัดร้าง วัดตระพังจิกที่บ้านเกิดในภูมิเรียงเป็นจุดเริ่มต้นของสวนโมกแห่งแรก
ทางดูสระน้ำก่อนครับสระน้ำตะพังจิกก่อน ตะพังจิก ตะพังแปลว่าสระน้ำ จิกต้นจิกล้อมรอบ
ท่านพุทธทาสได้เลือกเข้ามาจำพรรษา ศึกษาและปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังที่นี่ ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ใกล้ชิดธรรมชาติ จนมีแนวคิดวิปัสสนา คือวันคืนแห่งการดูธรรมชาติตามความเป็นจริง ทุกวันนี้ก็ยังมีรูปแบบเพิงเล็กๆ ซึ่งเป็นรูปแบบกุฏิสมัยเก่า ที่ท่านพุทธทาสใช้จำพรรษา ให้เห็นอยู่มีเพียงสังกะสีไม่กี่แผ่น และที่นี่ ท่านยังตั้งใจงดพูดตลอด3 เดือนในช่วงเข้าพรรษา งดติดต่อคนภายนอก เพื่อที่จะฝึกจิต ปฏิบัติสมาธิอย่างพระสงฆ์ในสมัยพุทธกาล ทำให้มีผู้คนแถวนั้นเรียกท่านว่า พระบ้า พระเพี้ยน
ตอนบวชใหม่ๆมีชาวบ้านเรียกว่าพระบ้าด้วย
อ๋อแน่นอนสมมติเก่านี่ท่านเล่าท่านขำท่านบอกว่าท่านเคยเล่าบอกว่าเนี่ยเขาว่าเราบ้าเนี่ย
เออ ทำไมชาวบ้านถึงคิดว่าบ้า
เดินบาทเด็ก เด็กล้อโยมรู้ไหมวัดนั้นนะวัดร้างแล้วก็ผีดุ200 กว่าปีโดยประมาณวัดนั้นนะแต่ไหนอย่าพูดเรื่องปาฏิหาริย์เลยเดี๋ยวหาปาฏิหาริย์อีก จริงๆแล้วก็บอกวัดเนี่ยท่านบอกว่า จริงๆโยมนำท่านน้องชายไง
ครับ
บอกจะกลับมาอยู่นี่แล้วไม่เอาแล้วไม่เรียนต่อแล้ว
ครับ อืม
น้องบอกว่าพี่ก็มีวัดร้างวัดเดียวนี่แหละก็ใกล้บ้านนี่โยมนิดเดียวนี่จากนี่ไปบ้านเนี่ย
เออ ครับ
เดินไปโรงเรียนโพธารามใกล้ๆวัดท่านเรียนหนังสือเนี่ยนะ
ใช่จากนี้เดินไปสักกี่นาที
โรงเรียน จากนี้เดินไปสวนโมกเก่าอาตมาว่ามันสักประมาณถ้าอย่างจานเดินเร็วๆนี่คงจะ10 กว่านาทีนะ
10 นาทีครับ
10 15นะแต่ว่าประมาณ 15 ใช่ก็มีวัดตรงนี้วัดล้าง
ก็ถือว่าใกล้บ้านที่สุดแล้วล่ะ อืม อืมบารางอืม
วัดล้างวัดอื่นก็ไม่ได้แล้ว
อืม
นี่วัดโพธารามวัดอะไรก็มีเจ้าวาดหมดแล้วก็หาวัดล้างอยู่เพื่อจะค้นตัวเอง
ครับ อืม
ลองทุกอย่างพรรษาแรกก็ลองทุกอย่างจากที่นี่ลองไม่พูดไม่จา
ครับ
3 เดือนเขียนหนังสือเล่มหนึ่งได้เกิดขึ้นเลยโยม
ครับ
การปฏิบัติธรรม3 เดือน
อืม
อนุทินการปฏิบัติธรรม3 เดือนเกิดหนังสือเล่มนี้โอ้โหยอดมาก
อ่า เห็นหนังสือ เล่มที่ทุกวันจะจดว่าตัวเองบันทึกว่า
บันทึก ได้อะไรจิตตก
อ่า
จิตไม่ได้คะแนนศูนย์
อ๋อนั่นช่วงนั้นเลยใช่ไหม
แน่นอนเรียนรู้ทุกอย่าง
อืม อืม
ท่านบอกว่าจริงๆเลยเรียนรู้ทุกอย่างเลยว่า
ครับ
เห็นชีวิตเขาว่ากันเรื่องกินพืชกินผักกินเนื้อกินสัตว์อะไรท่านเขียนหนังสือเล่มนี้มังสวิรัติได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับแล้วลองนะท่านบอกท่านลองเลย
เออ
ทานถั่วล้วนๆทานผักล้วนๆทานอะไรแล้วไม่พูดอยู่ 3 เดือนไม่พูดนะอยู่เนี่ยไม่พูด
ลองทุกอย่าง ใช่ท่านบอกว่าห้ามพูดเลย
ไม่พูด
อืม
เริ่มมีพระมาศึกษาท่านบอกว่าได้เราไม่พูดนะภาษานี้ตั้งใจไว้แต่มีถามตอบด้วยการเขียน กระดาษเขียนใส่กระป๋องท่านบอกเขียนใส่กระป๋องเขียนคำถามกันตอนนี้กระป๋องนี่กระป๋อง
ครับ ใช่ครับ ครับ
ท่านทำท่าให้ดูเลยตอนนั้นสมมติเก่าเป็นสังกะสีไงตอนนี้ก็เป็นตึกเป็นอะไรหมดแล้วตอนนั้นสังกะสีบอกเนี่ยคำถามอยู่ตรงนี้โต๊ะนี่คำถามนี่คำตอบเราถ้าวันไหนยังไม่ตอบก็แปลว่าพระยังไม่ตอบ
อื ม อืมครับ
<laughs> เนี่ยเป็นชีวิตที่
อืม
อิสระมากโยมเนี่ย
ครับแต่ว่าที่ชาวบ้านเรียกพระบ้าเพราะว่าอยู่คนเดียวมั้ง
แน่นอนอยู่คนเดียวแล้วกล้าอยู่ไงคนเดียวแล้วก็
อืม
เหมือนอย่างกับว่า ท่านศึกษาแนวอะไรของท่านที่มันแปลกกับคนอื่นไปแล้วมั้งนะคงจะเป็นมุมมองที่แปลกและเวลาเทศอะไรก็อาจจะ
ครับอืม อืมครับ อืมแต่ท่านเทศเก่งไงชาวบ้านถึงชอบ
มีทัศนะที่มัน แน่นอนเทศเก่งชอบเลยบอก 30-40 คนเลยเวลามาฟังมาอะไรเนี่ยมีคนฟังเยอะชอบเพราะเป็นมุมมองใหม่ๆแปลกๆเพราะท่าน
อืมอืม
พูดง่ายเหมือนหัวสมัยใหม่ด้วยเอาหนังสือจากธรรมชาติส่งมาอ่านมาดูมาเรียนรู้มาอะไรอย่างเงี้ยจะมันเป็นการเพิ่มเติมท่านบอกว่ามันได้ความรู้ได้ระดับหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
มีคนกลุ่มหนึ่งจะให้หลวงพ่อพุทธทาสดูหมอ
ครับ
ท่านบอกท่านไม่เคยดูไม่เคยศึกษา
อืม
คนนั้นว่ากลุ่มนั้นว่าไงไหมทำไมหลวงพ่อไม่ศึกษาไม่ดูหรอครับ
อืม
เรียกคนเข้าวัดเยอะนะ <laughs> ที่สมมติมันเนี่ยธรรมดาท่านบอกท่านไม่เคยศึกษา
ใช่ อืม
ทีนี้หลายคนก็ว่าพระพุทธทาสเทศธรรมะสูงลึกซึ้ง
ครับ
ธรรมะได้ยินบอกหูบ่อยมากเลย
อืม
เทศเข้าใจยากฟังยากต้องตีความต้องอะไรลึกไปโยมรู้ว่าท่านบอกว่าที่เราเป็นอย่างนี้เพราะเราตั้งใจ
อืม ลึกไป อืม
เมื่อท่านมาหาวัดล้างอยู่วัดตะพังจิกเนี่ยนะสวนโมกข์เก่าหรือสวนโมกข์ภูมิเรียงเนี่ย
ครับ ครับ
เพราะท่านต้องการหาจุดยืนแห่งศาสนาแท้จริงที่มันมีหลักยังไง
ท่านลองคำนวณดูเองเถอะว่าคนในโลกทั้งหมดเนี่ยเป็น ผู้มีความรู้อย่างพุทธศาสตร์มากหรือว่ามีความเชื่ออย่างไสยศาสตร์มาก เมื่อมาเชื่อว่ายังมีความรู้อย่างไสยศาสตร์นั่นแหละมากกว่าแต่เราไม่ค่อยมองกันหรือมองกันอย่างไม่ละเอียดแม้พวกที่เรียกตัวเองว่าพุทธบริษัทนั่นน่ะก็ยังเป็นไสยศาสตร์อยู่ตั้งครึ่งตั้งค่อน พุทธบริษัทคนไหน นี่ฟังให้ดีๆพุทธบริษัทคนไหน มันกราบพระพุทธรูปลงไปโดยคิดว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยให้ช่วยอย่างนี้นั่นมันก็ยังเป็นไสยศาสตร์แต่ถ้ามีพุทธบริษัทคนใดมารู้ว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร มาปฏิบัติตามแล้วดับทุกข์ได้ดับทุกข์ได้ดับทุกข์ได้เห็นในความดีความจริงความถูกต้องของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างนี้แล้วกราบพระพุทธรูปลงไปอย่างนี้กราบนั่นเป็นพุทธศาสตร์
ทีนี้มาตั้งเนี่ยท่านอาจารย์พุทธทาสก็มีหลักการต้องเข้มกว่าที่อื่น กติกาของการอยู่สวนโมกนี่เป็นยังไง
โอ้เมื่อก่อน นั้นเข้มเลยไม่รับต้องพระที่จะมาอยู่สวนโมกข์นะปัจจุบันเนี่ยต้องมาอยู่เนี่ยต้องเมื่อก่อนนะฮะท่านบอกตารางท่านอบรมพระราชภัฏพระราชการแบบตอบแทนราชการหน่อยเมื่อก่อนไม่รับนะนักธรรมเอกปริญญา3นะ
ครับ ครับ ไม่ได้ โอ้
เมื่อก่
แล้วครับอ๋อ
อนวางกฎอย่างนี้เลย
ครับอ๋อครับ
เพราะถ้ามาไงไหม เราไม่มีเวลาสอนท่านพูดอย่างนี้
อืม ครับ
มีพระองค์นึงไม่รู้เรื่องผมจะมาขอหลวงพ่อมาอยู่พอดีตอนพรรษาแรกๆผมจะมาขอเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อครับให้หลวงพ่อได้สั่งสอนอบรม
อ่าฮะ
ไม่มีเวลาไม่มีอาจารย์ ยอมเชื่อไหม
โอ้โห
พระลากลับเลย
ดุเลยนะดุเลยนะ
ลากลับเลย
ลากลับเลย
พระลากลับเสร็จแล้วก็มาเห็นพอดี
ครับ
ก็ออกไปตามท่านเอาใหม่
เอาใหม่
ไปบอกว่าผมจะมาศึกษาธรรมชาติจะมาศึกษาตนเองครับคือถ้าอาจารย์บอกว่าอย่าไม่ให้รับผิดชอบในตัวพวกคุณ
อ่า ใช่
คือปัญหาว่าเราไม่มีเวลา
คุณต้องรับผิดชอบเองตัวเอง
แล้วมีอะไรมาถามเราถ้าพูดอย่างนี้มีอะไรมาคุยกับเรามาถามเราไม่ใช่ว่า
อ่า อ่า อ่า
ต้องให้เราไปให้คุณอย่างที่คุณจะปรึกษาเหมือนอาจารย์สอนศิษย์ไม่เอาเราไม่มีเวลา
ใช่ ใช่ไหมอ่ะอืมนี่เหมือนเซนเลยนะเหมือนเซนนะเวลาลูกศิษย์มาเนี่ยต้องพูดกันให้รู้เรื่องก่อน
อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป แน่นอน อย่าเพิ่งไป ใช่ใช่ ใช่พูดด้วยก่อนอย่างนั้นเลยโยมนี่หลายองค์นะไม่ได้เข้าใจอ่ะอาจารย์อ่ะว่ากลับไปเริ่มที่หมดเราจะเห็นถ้ามาเห็นก็รอดไปถ้าไม่เห็นก็คนนั้นก็ซวยไปก็ไปว่ามุมมองใหม่กลับมา
ครับ อืม ครับ
อันนี้เป็นลักษณะหนึ่ง
ความเคร่งของสวนโมกข์เนี่ยทำให้คัดเลือกคุณภาพของพระที่ดีได้ไหมครับ
อาตมาก็ไม่มั่นใจนะ แล้วแต่ educate on self ตัวเองเนี่ยดูตัวเอง
ใช่
มันก็เป็นท่านอาจารย์ท่านเคยพูดเสมอว่าแม้สวนโมกข์เนี่ยต่อไปเนี่ย ถ้า ท่านบอกว่าที่เราทำไว้เนี่ยเธอแค่ประคองก็น่าจะพอแล้วนะทำให้เนี่ยเธอแค่ช่วยๆกันดูมันก็น่าจะพอแล้วแต่มีคนถามบอกว่าถ้าเผื่อมันล้างท่านบอกว่าอ้าวก็ล้างก็ล้างไปเหตุปัจจัยมันก็จบไปแต่สิ่งที่โอ้โยมเชื่อไหมจริงๆงานอาจารย์เนี่ยถ้าเราเดินตามรอยท่านก็ท่านเดินตามรอยพระพุทธเจ้านะท่านไข่ท่านเขี่ยมาแล้วคุยมาแล้วนะแล้วท่านกลั่นกรองมาแล้ว
ครับ ท่าน ครับ
84,000 ธรรมขันธ์เนี่ยนะเหลือมาแค่9ตาเนี่ยเราตาแค่9ตานี่ก็อาจจะ
ครับ
อีก 50 ปีมั้ง
ก็เหนื่อยแล้ว ก็เหนื่อยแล้วครับ
อีก50ปีจะหลุดพ้นเปล่าไม่รู้อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่มองก็ศึกษาไปตลอดท่านเลยบอกว่าแม้แต่สวนโมกข์ปัจจุบันเนี่ยถ้าเผื่อ
ครับ
มันเป็นทัศนะหนึ่งก็บอกว่าถ้าเผื่อมันไม่มีการมันก็เป็นโรงเรียนแบบมหาวิทยาลัยเปิดก็ได้เข้ามานั่งโคนต้นไม้
อืม อืม
ศึกษาธรรมชาติฝรั่งในเรียกว่าสวนโมกข์ไม่ใช่เป็นวัดมันเป็นมอน
อืม ครับ
ติสซอรี่สากลมันเป็นอะไรที่สากลนะมันไม่ใช่เป็น
ครับ อืม
วัดที่ต้องมีกติกาอะไรมันเป็นสบายสบายฝรั่งเข้ามาแล้วเขาโล่งโปร่งเลยอะไรเงี้ยทุกศาสนาเข้ามาแล้วโล่งโปร่งนี่คือปณิธานของพ่อพุทธะเลย
ครับครับ แล้วทุกวันนี้ไม่รับบวช ไม่มีการบวชที่นี่
อ๋ อเหรอแม่เท้าความเดี๋ยวหาว่าคุยอีกแบบนี้ ก็อาตมาเนี่ยก็ ท่านบวชให้นะพูดง่ายๆอุปสมบทให้
ใช่ท่านพุทธบวชใช่ใช่ครับ
ก็จบตรงนั้นแล้วก็จบแล้ว
นี่รุ่นสุดท้ายเหรอฮะ
อย่ามาคุยรุ่นสุดท้ายเลยเหลือองค์สุดท้ายก็สึกบทมั้ง อันนี้ไม่งง ก็ที่สุดแล้วเนี่ยก็แปลว่าท่านเลิกบวชกันแล้วกันแต่รุ่นอาตมาแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่มาขอบวชแต่ก็ไม่อยู่
เลิกบวช ครับ
นะคืออาตมาเป็นพระองค์ที่อยู่แล้วกันนะพูดง่ายๆที่ยังเหลืออยู่อ่ะบางคนก็
แต่สวนโมกก็จะไม่เหมือนที่อื่นไม่เหมือนวัดอื่นสิครับ
ไม่รู้สิว่าเหมือนไม่เหมือนมัน
เพราะว่ามี
วัดป่าเหมือนวัดป่าเหมือนป่าทั่วไปกันแล้วกัน
เหมือนวัดป่าอื่นๆทั่วไป
เหมือนวัดป่าทั่วไป
แต่ว่าจะมีความรู้สึกว่า ความเป็นปัจเจกสูงก็คือเป็นตัวเองสูงกว่าที่อื่น ที่อื่นน่าจะไม่มีการรวมตัว
หลักอาตมาว่าหลักธรรมมากกว่า
หลักธรรมเลยเหรอ
แต่ หลักธรรมของอาจารย์เจ้าคุณพุทธทาสเนี่ยเป็นปัจเจกหลักธรรมนะเฉพาะหลักธรรม
อืมครับ
ใครจะมาเดินก็เป็นอนุปุจเจกปัจเจกไปต่อไปแล้วกัน
อืม ครับอืม
เอาหลักธรรมเป็นใหญ่ก่อนคือหลักท่านวางไปแล้วท่านตามรอยพุทธองค์มาตลอดถ้าจะจุดประกายแห่งความรู้สึกแห่งการเป็นอนุพุทธะหรือเดินในรอยศาสนาพระศาสดาได้เนี่ยก็ต้องศึกษาประวัติท่านก่อนเหมือนอย่างกับให้เรามีกำลังเนี่ยอย่างเมื่อคนเนี่ยศึกษาประวัติพุทธทาสอย่างเงี้ยใช่ไหมเฮ้ยท่านทำยังไงเป็นยังไงก็อย่างเงี้ยจ้ะถ้าเราต้องท่านบอกว่าไปศึกษาอะไรอ่านพุทธเจ้าก่อนว่าท่านอยู่ยังไงท่านพูดอย่างนี้เลย
อืม ใช่ครับครับ ครับ อืมอืม อืมใช่
ท่านพูดเลยท่านบอกว่าคุณไปอ่านพุทธประวัติไหมคุณไปอ่านดูก่อนคุณจะเห็นอะไรเยอะแยะในพุทธองค์
อืม ทีนี้เราจะเห็นว่าสวนโมกข์เนี่ยจะเหมือนอะไรในพุทธกาลพอสมควร
ใช่อาจารย์พุทธทาสพยายามรักษาตรงนี้แหละอาจารย์
ครับอืม
โบสถ์
อืม
ยอดมากเกินพุทธกาลเลยพุทธกาลเลย
อืม ผมมาที่ลานหินโค้งของสวนโมกข์นี่แล้วถ้าถามว่าต้นแบบของลานหินโค้งแห่งนี้เนี่ยมาจากไหนต้องบอกเลยครับว่าท่านพุทธทาสเคยบอกไว้ว่าให้ทำเหมือนกับสมัยพุทธกาล ทำให้เตือนให้รู้ว่า พุทธศาสนิกชนนั้นจะต้องปฏิบัติให้เหมือนกับสมัยพุทธกาล เพราะว่าพระพุทธเจ้า ท่านนั้นทั้งเกิดทั้งตรัสรู้ปรินิพพาน อยู่กับธรรมชาติอย่างนี้ อยู่ในป่าอย่างนี้ การจะเป็น ผู้ที่ศึกษาธรรมะจริงๆต้องทำตัวให้อยู่กับธรรมชาติให้ได้อย่างนี้ ฉะนั้นลานหินโค้งจุดนี้จึงกลายเป็นรูปแบบเลยครับหลายๆวัดหลายๆแห่งหลายๆสำนักในประเทศไทยเนี่ยก็เอารูปแบบของลานหินโค้งอย่างนี้ ไป เป็นต้นแบบเพื่อทำให้เกิดบรรยากาศ ให้เห็นว่าการปฏิบัติธรรมนั้น ให้กลับมาสู่ธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งเราอาจจะไม่เคยอยู่กับเหตุการณ์เมื่อ 2,500 กว่าปีก่อนของพระพุทธเจ้าแต่พอเรามาอยู่บรรยากาศอย่างนี้แล้วพอท่านพุทธทาสบอกว่านี่แหละ ได้ศึกษาพระไตรปิฎกแล้วเนี่ยได้รู้ซึ้งว่าบรรยากาศของการปฏิบัติธรรมสมัยพุทธกาลเป็นอย่างไรเรากำลังทำให้เหมือนที่สุดเท่าที่จะเหมือนได้ เท่านั้นแหละครับเรารู้สึกอะไรครับว่าเราเจอกับของจริง เราอยู่กับบรรยากาศและเนื้อหาสาระที่ท่านพุทธทาสให้กับเรา ใน สิ่งที่เราไม่สามารถจะหาจากตำราได้ และทำให้เรายิ่งเข้าใจ ลุ่มลึกถึง จิตวิญญาณของธรรมะที่ทันสมัยแล้วก็ใหม่เสมอครับผมมาสวนโมกข์เนี่ยผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าพระที่นี่เนี่ยจะมีคล้ายๆชาวบ้านพูดว่าไม่โม้อะพยายามที่จะถ่อมตนด้วยซ้ำไปและตอนเราถามเปรียบเทียบกับวัดอื่นสำนักอื่นเนี่ยก็จะบอกไม่เอาเราไม่เปรียบเทียบทั้งหลายแหละมันมาจากอะไรไอ้หลักการที่ว่า เราพูดน้อยๆหน่อยเกี่ยวกับตัวเราเอง
ใช่ คือ ถ้าอาจารย์ท่านไม่ดูอยู่แล้วท่านก็ไม่ค่อยจะไปตำหนิหรือไปอะไรว่าอะไรอ่ะคือ
ครับ
ท่านวางรูปแบบไว้แล้วว่ามันมีถูกอย่างนี้อย่างนี้มันจะเห็นเองว่ามันไม่รู้นะหลายคนก็ยังบอกว่ามันไม่ใช่เลยท่านบอกว่าบางครั้งศึกษาแนวนี้บางคนมาศึกษาวัดนู้นวัดนี้อะไรท่านบอกว่าเอาให้คุณดับทุกข์ได้ก็จบนี่คือสิ่งหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่หลายคนว่าในพุทธทาสเนี่ยบางครั้งว่าท่านเนี่ยพูดอะไรบางเรื่องเนี่ยสูงไปอะไรไปเนี่ยเข้าใจยากศึกษายากเนี่ย
ครับ ครับ แล้วทำหรือเปล่า
ทำหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าลดอัตตาตัวตนอะไรเนี่ยทำหรือเปล่าโอ้โหอาตมาบอกว่าไอ้คนที่พูดนี่มันไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นท่านอ่ะไม่เคยเห็นชีวิตของท่านอยู่ยังไง
ครับ
ท่านอยู่งั้นก็มองเห็นแล้วล่ะระดับนี้แล้วก็อย่างว่าอีกท่านนึงก็ถึงสำเร็จแล้ว
ครับ
ท่านจะอยู่ที่เรียบง่ายยังไงอ่ะฝนฟ้าก็เปียกนั่งอย่างงี้อ่านหนังสือเขียนเนี่ยใครมั่งอ่ะไม่ทาง
ใช่ ครับ
นี่ชีวิตที่ท่านทำให้ดูอยู่แล้ว และอีกอย่างนึงคือท่านทำให้ดูชัดเจนมากตอนที่ ทางราชเสด็จมา
ครับ
เมตตาท่านเนี่ยนะเสด็จมาเยี่ยมเมตตาท่านเนี่ย ท่านแสดงความลดอัตตาอย่างวิเศษที่สุดเลยจริงๆแล้ว
ครับ